สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์พลอยปฏิพัทธ์ออโต้อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็จะมารีวิวนะคะ รถกระบะตอนเดียวนะคะ คันนี้เป็น TOYOTA REVO เครื่อง 2.4 นะคะ ปี 2018 นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูออปชันภายในรถคันนี้และภายนอกกันเลยค่ะ คันนี้ก็จะเป็นโฉมกระจังหน้าสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นแม็กคู่หน้าแม็ก4ล้อนะคะ RE 30 4ล้อเลยนะคะ ลูกค้า ความสูงของตู้ก็อยู่ประมาณ2เมตร10นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูออปชันคันนี้กันนะคะว่าภายในรถนะคะว่ามีออปชันอะไรบ้างนะคะ ภายในตัวรถก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัวไฟฟ้านะคะ ลูกค้านี่ค่ะ มีแอร์แบ็กนิรภัยคู่หน้า จอ DVD วิทยุ CD MP3 นะคะ ลูกค้านี่ พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ TOYOTA REVO 2.4 นะคะ คันนี้นะคะเป็นตัวไฟฟ้าปี 2018 นะคะ ราคาตั้งขายเพียงแค่ 479,000 บาทเท่านั้นนะคะ คนซื้อเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ทางร้านมีรับประกันเครื่องเกียร์ 10,000 กิโลเมตรนะคะ 6 เดือนนะคะ แล้วก็ฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง นาน 1 ปีทั่วประเทศไทยนะคะ ลูกค้าพร้อมใช้งานเลยนะคะ คลิปต่อไปพลอยจะนำเสนอรีวิวคันไหน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ